ครับผมก็หลังจากที่ตะกี้นี่ผมก็ได้ ปรึกษากับช่างเปากรมชลแล้วก็ทางทีมงานการขุดของ อบจ.พะเยานะ ตอนนี้เปิ่นปรึกษาในเรื่องของการทิ้งดินครับ ในการขุด บ่อพักน้ำเนี่ยมันจะต้องมีการขุดเอาดินออกเพราะฉะนั้น ตอนนี้ปัญหาในเรื่องของการทิ้งดินเนี่ยในจุดทิ้งดินนี่ ทั้งสองหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นกรมชลกับอัน ทางอบจ.เปิ่นก็ได้ขอปรึกษากับ หมู่เจ้าบ้านนะหมู่ผู้นำเจ้าบ้านแล้วก็ปรึกษาตั้งผมตัว เรื่องของการนั่น ขุดแล้วก็การปรับดินเตรียมทำการเกษตรก็ได้ข้อสรุปมาครับว่าจุดทิ้งดินนี่ในส่วนของกรมชลประทานบ่อขุด บ่อแรกนะฮะก็ตั้งผู้นำเจ้าบ้านบ้านควายเปิ่นก็มีจุดเอาไปทิ้งดินคือ ฟังแหมฟังหนึ่งนะสามารถมีจุดทิ้งดินได้อยู่นะฮะส่วน บ่อที่2กับบ่อที่3ที่อบจ.รับผิดชอบนี่ ผมก็ได้ แนะนำไปว่า บริเวณที่เขาจะทำโครงการเพาะเลี้ยงป่าพื้นเมืองเขาสามารถมีพื้นที่ที่จะเอาดินไป ลงแล้วก็ปรับถมคือปรับภูมิทัศน์ตลิ่งได้อยู่นะฮะก็เลย เสนอแนะไปซึ่งทางอบจ.ก็โอเคครับเพราะว่าในจุดทิ้งดินนี่ถ้ามันทิ้งไกลเกินไปนี่มันก็จะ ใช้เวลาเมินนะฮะการขุดอาจจะบัดตันตามโครงการที่กำหนดไว้ แต่ถ้ามันมีจุด ทิ้งดินใกล้ๆนะครับก็สามารถทำได้อยู่นะฮะก็จะทำให้ทำงานได้สะดวกตัวมันนะเพราะว่านี่เขาสามารถปรับคันดินด้านนี้ด้านข้างเอาดินไปลงแล้วก็ปรับ ให้มันดีขึ้นตัวนะบ่อเขาก็ได้งามตัวนะก็ได้ดินเพิ่มตัวแล้วก็แหมอย่างหนึ่ง คันดินตรงกลางสระที่ผมเคยออกแบบไว้แล้วมันต่ำไปเขาก็สามารถเอาดินเข้าไปถมแหมจันหนึ่งให้มันสูงขึ้นเพื่อทำเส้นทางปั่นจักรยานได้นะฮะก็เป็นการแก้ปัญหาในจุดทิ้งดินฮือกับอันอบจ.ไปนะฮะตอนแรกเพิ่นจะขอขยายพื้นที่เข้าไปในป่าไข่นี่ผมบอกได้เลยว่าเป็นไปบ่ได้ครับห้ามเนี่ยเด็ดขาดนะเพราะว่าตอนนี้เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายเป็น ดูแลในเรื่องของป่าไข่นะเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่มันมีกล่องดินอยู่แบบนี้อยู่แล้วนี่คือบ่อยากให้มีการลุกล้ำเข้าไปมากกว่านี้แล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าถมขึ้นสูงปั๊บเล็กๆน้อยๆได้ครับ ปรับคือมันดูดีคือมัน ถมแล้วก็ปรับให้มันดูดีในจั้นสูงขึ้นเนี่ยได้สักน้อยแต่ถ้าให้เบิกออกทางข้างนี่เป็นไปบ่ได้เด็ดขาดครับเพราะว่าต้องอนุรักษ์ไว้นะฮะ ก็ได้ปรึกษาหารือกันเรียบร้อยแล้วได้เข้าใจตรงกันนะฮะส่วน ในการขุดตรงส่วนอื่นๆก็คงจะบ่มีปัญหา อันนี้ก็คือจากการปรึกษาหารือกันไว้ตะกี้นะฮะ ก็ถือว่า ได้ แลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็ได้ข้อสรุปเป็นที่เรียบร้อยครับส่วนในเรื่องของการ ขุดนะฮะพื้นที่ที่จะมีการปลูกผักตั้ง ช่างบีก็บอกว่าสามารถดูหน้างานได้ครับว่าให้ดูตามความเหมาะสมนะฮะคือตามผังเวลาออกแบบมานี่มันอาจจะ ออกแบบบ่ได้ละเอียด เหมาะกับพื้นที่บางจุด ก็เลย บ่ได้ฟิกว่าจะต้องตามแบบเป๊ะนะฮะตรงพื้นที่ไหนสามารถ ทำขยายออกจากขอบสระไปเป็นแปลงเกษตรที่มันใกล้น้ำได้ก็คือทำได้นะฮะ แล้วก็แหมเรื่องหนึ่งก็คือ จากจุดนี้ถ้าผมอธิบายก็คือด้านบนมันเป็นดินที่บ่สามารถปลูกได้แต่ถ้าขุดลงไป ลึกแหมประมาณสัก3 เมตร 3 เมตรกึ่งมันก็จะปะดินเดิมของหนองนะฮะที่มันอยู่ปื้นดินของจันนี่ ตรงดินส่วนนั้นเขาก็จะสามารถขุดมา โปะรอบนอกเพื่อเป็นดินที่ใจปลูกได้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของบ่อที่3นะส่วนบ่อที่2กับบ่อที่1นี่คงจะ ขุดไปลึกมาถึงจั้นดินหน้าดินเดิมแน่นอนเพราะว่าถมดินมันสูงนะฮะบริเวณนั่นเดี๋ยวก็คงจะต้องหาวิธี ปรุงดินหาดินมาลงกำว่าจะยากจะได้อันนั้นจะเป็นแหมส่วนหนึ่งแต่ส่วนตรงนี้นี่คงจะบ่มีปัญหาในเรื่องของการเอา หน้าดินมาขึ้นมาโปะทางบนได้นะก็ถือว่า ช่วย ดีไซน์ออกแบบ กับอันทางอบจ.ได้ทำงานง่ายแล้วก็ เราสามารถพัฒนาต่อยอดในเรื่องของการปลูกผักได้ตัวนะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำที่ G-Folk ได้แนะนำอบจ.ไปนะฮะ ส่วนในเรื่องของการขุด หลังจากนี้ก็คงจะต้องเข้ามาประสานกับอัน เจ้าหน้าที่ที่ขับรถแมคโครกันบ่อยๆฮะเพราะว่างานอย่างอีนี่ถ้าบ่ได้อู้กันนี่เนี่ยแบบไปบ่ได้แน่นอนครับ ก็นี่ก็เป็นการอัปเดตครับโครงการอารยเกษตรแล้วก็ G-Folk ก็ได้เป็นส่วนหนึ่งที่จะเข้ามาช่วยเป็นจิตอาสานะฮะถือว่าทำ เพื่อ ถวายเป็นเฉลิมพระเกียรติแด่ร.10ของเฮานะฮะในวันที่28กรกฎาคมนะฮะนี่ฮะเป็น ฮือตันนะฮะอันนี้ ถือว่าทำร่วมกันครับเป็นระดับจังหวัดนะพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจแล้วก็พี่น้องจังหวัดพะเยาครับก็ติดตามกันตัวนะฮะให้กำลังใจการทำงานของทีมงานโยธาธิการและผังเมือง ซึ่ง รองผู้ว่านะเปิ้นก็มีหน้าที่รับผิดชอบงานนี้รักนะฮะรองผู้ว่าจังหวัดพะเยาครับ นายบำรุงสั่งขาวนะฮะเปิ้นก็ เต็มที่ครับงานนี้ตัวนะฮะ และนี่ครับเป็นบรรยากาศที่ เครื่องจักรกำลังทำงานอยู่ อบจ.จังหวัดพะเยาครับ ตอนนี้กับปรับพื้นที่ง่ายๆไปก่อนนะฮะ รวมด้วยช่วยกันครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ คิดว่าคงจะพักไว้ตัวอีก่อนแล้วเดี๋ยว ถ้ามีการอัปเดตโครงการจะได้ต่อก็ผมก็จะพยายามมาอัปเดตให้ ท่านผู้ชมได้ติดตามเป็นระยะระยะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ